หูแหกตาดูแต่มาด้วยความโลภเพราะความโลภมันจะปิดทั้งหมดความโลภทำให้เกิดเป็นความอะไรหลง ความหลงเชื่อผิดๆว่าถูก เข้าใจอย่างความโลภจะทำให้กลายเป็นความหลงหลงเชื่อผิดๆว่าถูก แท้จริงแล้วไอ้ความหลงเชื่อผิดว่าถูกจริงๆอะมึงโง่ มึงไม่ดูปัจจัยอย่างอื่นมึงมาด้วยความโลภแล้วมึงก็เชื่อเขาอย่างเดียวว่าใช่ใช่ใช่คนที่วิเคราะห์ต้องเป็นคนเก่งข้อมูลจะต้องถูกเพราะถ้ามันวิเคราะห์ถูกแล้วมันเป็นคนเก่งเชื่อกู มันเป็นเซียนหุ้นไปแล้วมันไม่มาเป็นแค่นักวิเคราะห์หรอกมันไม่มาเป็นลูกน้องของโบรกเกอร์ที่มากินเงินเดือนของเขาหรอกจริงไหมเขาไม่ต้องจ้างให้มันมาออกรายการต่างๆหรอกนึกออกไหมครับมันเป็นเซียนไปแล้วแต่ที่มันเป็นเซียนไม่ได้มันเลยเซียนหากินกับการเป็นนักวิเคราะห์มากกว่าแค่นั้นเองโง่ไปเชื่อกันเอง หยาบ อุ้ยตลาดหุ้นมองเหมือนการพนัน ซื้อง่ายขายคล่องอันนั้นมึงโชคดีมึงเล่นตอนตลาดขาขึ้นมึงลองเล่นตลาดตอนผันผวนสิหรือตลาดกำลังดาวสิมึงจะรู้สึกว่าลงตัวไหนแม่งกระจุนตัวนั้นน่ะ เข้าใจยังนี่คือความหยาบความมักง่ายคิดว่าเล่นหุ้นไม่ต้องมาอะไรมาก แค่ซื้อซื้อขายขายนึกออกไหมครับเซลล์ขายใบซื้อกดถูกกูก็อะไรแล้ว กูก็เล่นหุ้นได้แล้วก็นี่ไงมักง่ายไปไหน ข้อที่สองหูเบาโลกแคบอัตราสูง เชื่อนักวิเคราะห์อย่างเดียวปิดกั้นการเรียนรู้ทุกอย่างเพราะมองว่านักวิเคราะห์นั่นคือโลกทั้งใบโลกทั้งใบหรือกาลาแลนกันแน่ครับถามตัวเองนะ อัตราสูงเพราะว่าหูเบาโลกแคบนึกออกไหมครับอยู่ในกาลาแลนก็จะมองว่ากูเนี่ยความรู้หรือความสามารถกูคับหุ้นแค่มึงโชคดีเข้ามาในจังหวะหุ้นที่เกิดภาวะโควิดระบาดแล้วหุ้นมันเกิดการอะไรรู้ไหมครับดิ่งลงไปปรับฐานข้างล่างแล้วกำลังจะ rebound กลับมึงเสือกเข้ามาช่วงนั้นมึงซื้อตัวไหนมึงก็ขึ้นเพราะหุ้นมันต้องปรับตัวขึ้นมาตามภาวะจริงของของมูลค่าธุรกิจแต่ที่มันลงไปดิ่งๆนั้นมันเป็นเพราะข่าวร้ายของโควิดเข้าใจไหมดังนั้นมึงแค่เข้ามาจังหวะโชคดีแต่ชีวิตมึงไม่ได้โชคดีมึงต้องเรียนรู้ตั้งแต่หุ้นตกหุ้นขึ้นหุ้นกำลังขึ้นกำลังร่วงแล้วมึงจะเข้าใจอะไรเลยสภาวะอารมณ์จริงๆเราไม่สามารถซื้อหุ้นแล้วถูกทุกครั้งว่าหุ้นขึ้นบางครั้งตลาดผันผวนก็เดาทิศทางได้ยากตลาดเป็นเราเรียกว่า downtrend หรือเป็นขาลงก็ไม่ควรซื้อเก็บเงินสดแล้วรออะไรอย่างเดียวรอให้มันลงให้สุดแล้วค่อยซื้อดังนั้นอย่าทะลึ่งเล่นหุ้นทุกช่วงทุกวัน ดูตลาดด้วยผันผวนก็นิ่ง stop loss ไปหัดตั้งแอปบัวหลวงนะครับมันตั้ง stop loss ได้แต่ถ้าเป็นแอปอื่นอะไรอื่นนะครับต้องมีเงิน flow ครับประมาณเดือนละหนึ่งล้านจึงจะมีสิทธิ์ใช้แอป stop loss ไปหัดตั้งกันด้วยนะครับ เชื่อตัวบุคคลที่สร้างภาพ เชื่อตัวบุคคลที่สร้างภาพใครว่าตัวบุคคลที่สร้างภาพฮะ หรือเปล่า เชื่อตัวบุคคลที่สร้างภาพมากกว่าความจริงเขาไล่ราคามาไกลขนาดนี้แล้วมันอยู่โซนบนแล้วกำลังจะทุบทิ้งแล้วแท่งเขียวขนาดนี้แล้วนะ แม่ง volume บางแปลว่าไล่ราคาแล้วเข้าใจยังแต่แท่งเขียวข้างล่างอยู่แค่นี้หูแม่ง volume แท่งบะอึด เข้าใจยังฟังไว้ก่อนนะครับเขียวใหญ่ volume บางขึ้นไปก็ยืนไม่ได้เพราะมันเป็นการหลอกไล่ราคา จำเอาไว้เลย อ่า ข้อนี้สำคัญนะ พี่หลายคนที่เรียนกับโชคในตอนนี้เป็นอย่างนี้มาก่อนนะกลัวตกข่าวกลัวตกรถกลัวตกหุ้น แต่ไม่กลัวหุ้นตกเลย เห็นไหมดูสิกลัวตกข่าวตกรถตกหุ้นแต่ไม่กลัวหุ้นตกเข้าใจยัง มึงขึ้นไปได้ไงเขาจะพามึงขึ้นดอยมึงไปโบกรถเดี๋ยวกูไปดอยอยู่แล้วมึงรอขึ้นขึ้นไปปุ๊บนะมึงจ่ายเขาห้าบาทค่ารถอ่ะแม่งขึ้นไปแค่สิบเมตร แล้วก็บอกว่าลงแล้วนี่คือห้าบาทแล้วก็ปล่อยมึงทิ้งไว้บนยอดดอยอย่างนั้นมันใช่ไหมอย่ากลัวตกข่าวตกรถตกหุ้นบางครั้งอ่ะไม่ซื้อก็กำไรแล้วท่องคำนี้ให้ได้โชคสอนบ่อยนะคำนี้ว่าแค่ไม่ซื้อหรืออยู่เฉยๆก็กำไรแล้วเข้าใจไหมบางครั้งไม่ต้องไปเสือกเสี่ยงที่จะเสียกับเขาพูดง่ายๆกลัวตกหุ้นกลัวตกรถแต่มึงไม่กลัวหุ้นตกบ้างเลยหรือไง จำได้ไหมโซนราคาวัฏจักรเจ้าเป็นตัวกำหนดรูปแบบของ bid offer และเป็นตัวกำหนดของการเล่นหรือการทำราคาหรือการลากราคา ราคาโซนล่างไม่มีดอยราคาโซนกลางแค่สะบัดเม่าแต่ราคาโซนบนทุบเม่าให้ล่วงค้างดอยเข้าใจยัง เก็บทำไล่ปล่อยวัฏจักรเจ้าก็ต้องรู้ด้วยนะถ้าไม่เข้าใจไปหาวัฏจักรอารมณ์เม่าโชคลงไว้ให้แล้วนะคู่กับวัฏจักรเจ้าจำได้ไหมในตอนแรกๆจะรู้เลยว่าทุกสภาวะอารมณ์นะครับเม่ารู้สึกยังไงท้อแท้และหดหู่สิ้นหวังยังไง นี่นี่อีกอันหนึ่ง เม่านะครับ สนุกกับการตั้งซื้อไล่ราคาเนี่ยเวลาไล่ราคาเป็นไงบ้างสนุกกับการตั้งซื้อไล่ราคาโอ้ยซื้อได้ด้วยโอ้ยเนี่ยเข้าเข้าทันด้วยขึ้นรถได้ทันด้วยชอบเนี่ยนะครับเนี่ยสนุกกับการตั้งซื้อไล่ราคาแต่ขายแต่เวลาตั้งขายหรือขายตั้งอ่ะไม่เป็น ดังนั้นเม่าที่ติดดอยคือตั้งซื้อไล่ราคาเก่ง แต่ตั้งขายไม่เป็นเข้าใจปะ แล้วเป็นไงบ้างดอยสิครับ เมื่อมึงซื้อเก่งนะครับมึงก็ต้องขายเก่งด้วย ดังนั้นเวลาหุ้นลงเสือกไม่ขาย ก็ตายหานะ นิสัยเม่าข้อนี้สำคัญด้วยนะจำไว้เลยนะชอบเก็บเหรียญแต่เสียแบงค์ตลอด พี่ครับหุ้นโซนบนนะชอบเก็บเหรียญขึ้นไปกำไรก็น้อยนิดเข้าใจไหม แต่เวลาถูกทุบหรือค้างดอยหรือมันร่วงเนี่ยเสียแบงค์นะดังนั้นนิสัยเมาชอบเก็บเหรียญแต่เสียแบงค์ตลอดจริงไหม โลภโอกาสชนะกำไรที่ได้เติบโตมีแค่น้อยนิด แต่ไม่มองถึงความเสี่ยงเลยถ้ามันเสียมันเสียหายหนักแค่ไหนไม่เคยมองได้นะครับหุ้นโซนบนนะขึ้นอย่างเก่งก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมมันมาไกลแล้ว แต่ เวลาได้คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาเขาทุบลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงบ้างจากที่มันขึ้นอย่าลืมนะครับกฎของหุ้นอ่ะขึ้นไปแค่ไหนก็ลงมาได้แค่นั้นเช่นกันนะ นี่คือความเป็นจริง ดังนั้นนะครับข้อนี้ก็อันตรายนะเมานะครับใครก็แล้วแต่นะชอบเล่นหุ้นแล้วประเภทว่าเก็บเหรียญนึกออกใช่ไหมครับ แล้วเสียแบงก์อ่ะหาตัวเองให้ได้ว่าตัวนี้เป็นนิสัยตัวเองไหมอันตรายด้วยนะ แล้วเมาข้อสุดท้ายชอบเลยไหมครับหลอกตัวเองเก่ง หลอกตัวเองเก่งเก่งยังไงอ๋อไม่ขายไม่ขาดทุนอืมเก่งมากมึง มึงเข้าผิดแท้ๆมึงยังไม่คัดแต่มึงบอกไม่ขายไม่ขาดทุน มึงอย่าถือไปจนมันร่วงจนบริษัทตลาดหลักทรัพย์นะครับถอนบริษัทนี้ออกจากตลาดล่ะแล้วมึงจะรู้สึกว่าจ๋อย พูดง่ายๆถ้าเล่นวอลเลนหมดอายุแล้วมึงจะรู้สึกอารมณ์เดียวกัน ดังนั้นเมาจะหลอกเอ้ยไม่ซื้อไม่ขายอ๋อเอาไว้กินปันผลอืมมึงซื้อหุ้นในอารมณ์แรกที่มึงกดซื้อมึงไม่ได้เคยคิดว่าปันผลมึงคิดว่าซื้อแล้วหุ้นราคาจะขึ้นเมื่อมันราคาไม่ขึ้นมึงก็เสือกปลอบใจว่าอ๋อไม่ขึ้นไม่เป็นไรรอปันผลก็ได้แต่มึงดูด้วยเขาจ่ายปันผลแต่หุ้นมึงลดลงอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปันผลแม่งจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสละ หนึ่งจุดห้า อ่ะสมมุติ คุ้มตรงไหนวะมึงเอาส้นตีนตรงไหนคิด ถ้าหลอกตัวเองแล้วมึงมีความสุขมึงเป็นเม่าที่มีความสุขสาธุขอให้มึงเป็นเม่าไปทั้งชีวิต ดังนั้นนะครับนิสัยพวกนี้นะห้าม พวกพี่เป็นนะใครเคยเป็นนะครับถอนสันดานพวกนี้ออกมาให้หมดนะ เพราะพวกนี้คือสันดานเม่าแสดงว่าเม่าตื่นตลาดแตกนี่เกิดจากอะไร นางพญามันชี้นำนางพญามันชี้นำยังไงล่ะดูสิ เห็นไหมนักวิเคราะห์เป็นนางพญาชี้นำให้เข้าเม่าก็แห่ซื้อเมื่อเม่าแห่ซื้อแรงซื้อเยอะหุ้นก็ถูกไล่ราคายกตัวแสดงว่านักวิเคราะห์แม่นเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ยตั้งแต่พูดไปนะราคาหุ้นขึ้นจริงทำไมจะขึ้นไม่จริงเพราะมึงชี้นำให้คนไปแห่ซื้อเมื่อคนแห่ซื้อราคาซื้อเสนอซื้อเยอะๆมันก็ยกราคาขายให้แพงขึ้นโดยอัตโนมัติเป็นกลไกราคาของการเล่นหุ้นอยู่แล้วไม่ใช่หรือ เก็ตไหมนี่ พี่ครับเป็นประโยคที่โชครู้สึกว่า โชคตื้นตันนะ เคยเอะใจอยู่ค่ะสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติสิ่งปกติบางอย่างแต่ไม่เคยมีใครเชื่อมโยงข้อมูลให้ เห็นว่ามายาตลาดมันผูกเป็นขั้นตอนยังไงโคตรดีใจที่ได้เรียนเรื่องกลไกมายาตลาด คอร์สอาจารย์โคตรคุ้มเลยค่ะ ขอบคุณครับพี่สาว เป็นหลักสูตรที่แพงมากพี่สาวบอกวันนี้สอนหลักสูตรที่แพงมากพี่ครับทุกหัวข้อของโชคพี่รู้ไหมพี่เอาตรงๆนะการอ่านกราฟก็เป็นหนึ่งคอร์สได้ไหมที่โชคสอน bid offer ที่โชคสอนก็เป็นหนึ่งคอร์สได้ไหมสภาพคล่อง volume buy sell ก็เป็นหนึ่งคอร์สที่โชคสอนได้ไหมแสดงว่าเห็นไหมครับโชคตีแผ่ทุกคอร์สอย่างละเอียดที่คนอื่นเขาเปิดกันเลยนะ แต่มารวมเป็นของโชคคนเดียวเพราะอะไรรู้ไหมโชคไม่ได้ต้องการหากินกับการสอนแต่โชคต้องการตีแผ่การสอนให้ทุกคนเอาไปหากินแล้วทำกำไรเพราะพี่ยังมีคำว่าคนรักลูกหลานครอบครัวและพ่อแม่ถ้าพี่รวยขึ้นจากหุ้นคนรอบกายพี่ทุกคนจะมีความสุขและสบายขึ้นกว่านี้จริงไหมตัวพี่ก็มีความสุขมั่นคงขึ้นสบายขึ้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ดังนั้นนะครับโชคไม่ได้หากินกับการสอนแต่โชคต้องการเอาการสอนตีแผ่การสอนเพื่อ ให้พี่เอาไปต่อยอดแล้วสร้างกำไรจนฐานะจุดยืนพี่ให้มั่นคงแล้วเวลาพี่มั่นคงขึ้นมาพ่อแม่ลูกหลานสังคมพี่เป็นไงบ้างดีขึ้น ปณิธานของโชคโชคสารภาพเลยนะ โชคเป็นอาจารย์สอนฮวงจุ้ย โชคเป็นอาจารย์สอนโหราศาสตร์ โชคเป็นอาจารย์สอนหุ้น โชคไม่ได้เป็นสินแสฮวงจุ้ยกระจอกนะโชคก็ติดอันดับต้นๆของประเทศ สำหรับดวงนี่โชคอันดับต้นๆของประเทศเลยแต่เน้นเป็นอาจารย์มากกว่า อาชีพโชคจริงคือที่ปรึกษาผู้มีความเชี่ยวชาญทางเลือกโดยปกติแล้วนะครับโชคเป็นที่ปรึกษาให้บริษัททั่วไปและบริษัทมหาชนถ้ามหาชนที่เคยเป็นอยู่นะที่เคยรับงานอยู่นะครับเป็นที่ปรึกษาอยู่สามที่ดังนั้นข้อมูลพวกนี้วิธีการพวกนี้โชคก็รู้หมดไม่ใช่ว่าโชคไม่รู้ ดังนั้นสิ่งที่โชคต้องการบอกเลยว่าเอาตรงๆนะสังเกตให้ดีนะโชคมีความจริงใจชัดเจนและตีแผ่ทุกอย่างตรงไปตรงมาไม่เคยกักโชคสอนด้วยความเป็นครูให้ด้วยความเป็นครูแต่ไม่ได้หากินจากการเป็นครูนะ โชคสอนในหลักสูตรโชคแค่ ห้าพันเก้าร้อย ทำไม ห้าพันเก้าร้อย รู้ไหมมันเข้าถึงง่าย มันไม่ได้แค่เข้าถึงง่ายอย่างเดียวพี่ติดหุ้นนะขาดทุนจากหุ้นนะมาเป็นหมื่นเป็นแสนเพราะบางคนเอาพอร์ตมาให้โชคดูนะครับขาดทุนล้านสองล้าน ห้าพันเก้าร้อย เขานี่เศษขี้เล็บมาก แต่บางคนขาดทุนหลักพันหลักหมื่น ห้าพันเก้าร้อย ก็อาจจะไม่ขี้เล็บก็อาจจะเป็นรู้สึกว่ามันก็เสียดาย แต่โชคต้องการจะบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ ดังนั้นโชคมีความเคารพในจรรยาบรรณที่โชคควรจะสอนให้ดีที่สุดละเอียดที่สุด complete ที่สุดเพื่อประโยชน์ของพวกพี่ให้คุ้มค่ากับ ห้าพันเก้าร้อย พี่รู้ไหมครับ ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยหลายคนมากนะครับแค่มาเรียนกับโชคแค่ครั้งสองครั้งนะเขาไปเล่นหุ้นเขาได้กำไรเกินค่าเรียนตั้งแต่แรกแล้วนะ ตลาดหุ้นมีความผันผวนแต่พ่อพวกพี่เวลาตลาดหุ้นผันผวนแล้วพี่ติดกันอะไรกันเพราะพี่ไม่ยอมตั้ง stop loss พี่ไม่พอใจที่จะให้เสียแค่นี้พี่ไม่พอใจที่จะได้แค่นี้เข้าใจอย่างตรงนี้โชคสอนตั้งแต่แรกแล้วโชคบอกแล้วไงว่าโชคเป็นคนใช้แอปของบัวหลวงมันจะมี eFin ทุกกราฟที่โชคยกมาใช้ของ eFinance หรือ eFin เข้าใจไหมมันจะละเอียดของมันสำหรับโชคนะโชคติดแค่นี้เอง ขอบคุณมากครับพี่ชายพี่สาวที่ให้กำลังใจโชคโชคอยากให้พี่เห็นว่าโชคมีความจริงใจที่จะสอนแค่ไหน โชคเต็มที่กับพี่ใครข้อความมาโชคมีเวลาโชคคุยหมดตอบหมดแนะนำหมดนะ ทุกวันนี้เวลามาสอนหุ้นนะพี่รู้ไหมครับความเป็นส่วนตัวโชคหายไปหมดเลยนะ กินขี้ปี้นอนโดยอิสระนะแต่ก่อนหน้านี้ทุกวันนี้นะไม่ได้กินไม่ได้ขี้ไม่ได้นอนเลยนะมันคาดเคลื่อนไปหมดแล้วเวลาเพราะมันต้องมานั่งตอบเพราะแต่ละคนตอบมักง่ายไม่ได้ต้องเปิดคอมต้องเปิดข้อมูลต้องมานั่งดูให้เพราะแต่ละคนกำลังศึกษาและเรียนรู้ดังนั้นตอบมักง่ายให้เรียนผิดๆไม่ได้ต้องเอาสิ่งที่มันถูกและดีที่สุดณขนาดนั้นที่เราแนะนำได้แค่นี้เอง